สวัสดีครับวันนี้วิถีเกษตรทางเลือกใหม่นะครับวันนี้จะมาแนะนำ การปลูก หม่อน นะครับ อันนี้คือหม่อนเบอร์รี่นะครับ ปัจจุบันหม่อนนะครับ เป็น พืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่มาแรงในขณะนี้นะครับใครปลูกไว้นะครับแปรรูปได้หลายอย่างนะครับ ผลไม้ผลของหม่อนนะครับทำไปเป็นน้ำผลไม้นะครับ ปัจจุบันนะใช้ ทำน้ำผลไม้ นะขึ้นห้างไปแล้วนะครับผลของ น้ำของหม่อนเบอร์รี่นะครับ ก็ของหม่อนก็มีหลายพันธุ์นะครับตอนนี้เป็นพันธุ์ของเชียงใหม่หกสิบนะครับที่ โครงการหลวงหรือว่านี่วิจัยอยู่นะครับซึ่งเป็นพันธุ์ข้อดีคือ ปลูกง่ายโตไวนะครับ รสชาติเยี่ยม นี่ข้อดีของหม่อนเบอร์รี่ชนิดนี้ครับนี่เป็นพันธุ์ของเชียงใหม่หกสิบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับไปลองปลูกได้นะครับไม่ว่าปลูกในพื้นดินแล้วก็ปลูกในกระถางนะครับ ก็โตได้นะครับใน ป่าเขตร้อนนะครับอากาศเย็นหน่อยนะครับของหม่อนเบอร์รี่นะครับ ในแรกเดิมทีก็ใบหม่อนก็ใช้มาเลี้ยง ครับตัวหนอนนะครับหนอนไหมนะครับแต่ปัจจุบันครับมันมีผล ของลูกหม่อนนะครับนี่ครับของผลหม่อน ก็แปรรูปเป็นน้ำผลไม้นะครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่กำลังมาแรงนะครับ ท่านใดสนใจครับ ไปทดลองหาซื้อพันธุ์มาปลูกได้นะครับ อันนี้ปลูกในกระถางก็ออกดอกออกผลนะครับ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ แค่นี้ก็ต้องได้กินผลไม้นะครับได้กินผลละ หรือว่าจะกินสดๆก็ได้นะฮะในหม่อนเนี่ย นะครับ ใช้แปรรูปเป็นน้ำผลไม้ อร่อยด้วยนะครับขึ้นห้างนะครับมีราคานะครับ นี่ครับ ปลูกในกระถางง่ายๆครับสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นที่ปลูกครับ ปลูกบนกระถางเลยนะครับ เราทดลองปลูกดูครับ ไม่ว่าภาคไหนก็ทดลองปลูกได้นะครับ นี่ครับ แนะนำการปลูกหม่อนนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ